มาท่านผู้ชมเล่นมาตั้งนาน ลืมกดอัดคลิป เออ เหลือจะเชื่อมันลืมแบบ ตกม้าตายตลอดเลยเวลาเปิดคอมทีไรชอบลืมกดอัดคลิปอะ แล้วเราก็เล่นมาซะนานซะด้วยท่านผู้ชม มาวันนี้ทุนพัน พันกว่าแหละเมื่อกี้แต่ไม่ได้กดอัดไง แล้วมันก็ไม่ได้รู้มันเหลือแปดร้อยก็เหลือทุนแปดร้อยแล้วกัน ก็หัวใส่ไป อย่าไปเครียดอย่าไปกลัวมีแต่ไหลมีแต่ได้วันนี้ต้องมา หรือเปล่าวะที่จะจ่ายก็สำหรับใครที่เพิ่งดูคลิปนี้ใหม่ของ แอดวัน อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ แอดวัน กันด้วยนะครับผม ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับโอ้อยากให้เล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์กันมาด้านล่างกันได้เลยนะครับผม โอเควันนี้ขอจัดหนักจัดเต็มนะป้าติ๋ม <laughs> กระแสเนาะตอนนี้ โอเค ชึบ ชึบโอเคมีอะไรได้ไปต่อไหมมีไอ้ผักนี่นิดเดียวมาก ไม่ได้มาเยอะ มา ชึบซื้อที่สี่แล้วกันสามร้อยบาทเหลือครึ่งครึ่ง เดี๋ยวนี้ พี จี มันปรับให้มันเป็นแบบนี้แล้วหรอ ก่อนมันจะเข้าฟรี มันกินอย่างนี้เหรอ โอ้โหวายเสียดายไม่เป็นถุง ไม่เป็นถังทองวะ เป็นถุงเงินปุ๊บโอ้โหรับรองไหลดีแน่นอน มันไม่ประกบวายอ่ะ สี่ตัวท่านผู้ชมเป็นสี่ มาดูซิมีตัวคูณกี่ตัว สวยมีตัวเดียวได้อยู่ เพราะกีเลนมันหา รอบฟรีในฟรีเกมได้ท่านผู้ชม มันหารอบหมุนเพิ่มได้แล้วเราก็อย่าไปเครียดอย่าไปกลัว เราก็ให้ภาวนาให้มันแจกในฟรีเกม แต่ดูทรงแล้ว น่าจะได้กินแกลบว่าแอด เรียบร้อย เหลือหกรอบหมุนแล้วนะ คือเพื่อน โอเค เรียบร้อย โอ้โห ตัวคูณขึ้นมาสิบสาม หนักๆแล้วอะ แต่การจ่ายไม่มีโผล่ไม่มีให้เห็น ยังเบาอยู่ยังเบาอยู่ฮึบ เอาไป โอเค อื้อหือดอกนี้คูณสิบเก้า สามร้อย เอาไปอีกดอก เค อยากได้เคสักเต็มแม็กอะ แต่มันไม่มาให้เลยอะ เต็มแม็กไม่มีให้จริงๆเลยนะผู้ชมจังหวะนี้ มีแต่ร้องกับแหล่ โอเคขึ้นมาเก้าร้อย ขออีกแปดบาทมา ขอแปดบาทเพื่อน ให้มันขึ้นพันโชว์เนี่ย ไม่มีโชว์ ไม่มีให้เห็น ไม่มีประกาศออก โอเคมา อื้อหือ กลับมาเก้าร้อยมัน comeback อยู่เท่านี้อ่ะ ของฟรีมันก็ลงยากนะ ทำไมมันถึงไม่ลงให้วันนี้ ขอดอกฟรีๆ ดอกเดียว จบจบเกม ได้หรือเปล่า โอ้โห กินเต็ม max แต่หน้าแบบ หน้าไม่สวยท่านผู้ชม มา รูปแบบ A ไม่มีเข้า
จะไปสุดไม่สุดมันก็ต้อง เอาดี เอาอีกสักนิด โอเค เปลี่ยนเป็น Y โอเค เพื่อน ฮึบ มา เบ็ดห้าแล้วเนี่ย เบ็ดห้าแล้วเนี่ย โอ้โห A โอ้โห Y อยู่ด้านหลังมันจะไปถึงได้ยังไงเนี่ย ถ้าไม่ลงพร้อมกันมาสามตัว โอ้ย อยาก big win ในตอนซื้อ โอ้โห ดู A กับสิบดิ เหลือจะเชื่อถ้ามันไป A กับ scatter ถ้ามันเปลี่ยนช่องกันเนี่ย A มันไปต่อได้แล้วมันสามารถลงสิบได้ด้วยนะ แต่มันไม่ให้ไงอ่ะ มันขี้งกดีจริงๆเลย เฮ้ยเงียบละ มาหน่อยเพื่อน โอเค ดูแบบเคไม่ลงเลย โอเคท่านผู้ชม อือหือ A ไปหนึ่งดอก ฮิป เรียบร้อยแล้วแอด ไม่น่าซ้ำเลย ดูก็รู้ ซ้ำไปก็เจ็บที่เดิม จนมาเห็นกับตาเจ็บ